สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ fapim channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้พิมพ์บ่ได้มากินให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> พิมพ์สิมาแนะนำช่องค่ะ แล้วก็มาสวัสดีปีใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้าสุขสันต์วันสงกรานต์เนาะค่ะเนาะขอให้พี่ๆน้องๆเอื้อยไส้อายพีทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะทั้งทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางประเทศจ้ะขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทองค่ะทำมาค้าขายกะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเด้อทำงานอิหยังกะขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลยค่ะ พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ เอ่อพิมพ์ฝากช่องน้องใหม่ไว้ในวงการ YouTube ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องๆอีกจักช่องในเด้อค่ะเด้อชื่อช่องฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ ฟ้าพิมพ์นะคะ มาจากชื่อลูกสาวพิมพ์ก็คือน้องฟ้าค่ะ แล้วก็ ชื่อพิมพ์เองนะคะ พิมพ์ ชื่อจริงชื่อพิมพ์ใจค่ะ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อพิมพ์นะคะเนาะก็เลยตั้งชื่อช่องว่าฟ้าพิมพ์ channel จ้ะเฮ็ดเกี่ยวกับอาหารและการกินค่ะ แล้วก็มี จิปาถะทั่วไปปะปนนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะพิมพ์เป็นสาวสารคามจ้ะอำเภอวาปีปทุมจ้ะ <laughs> ปีนี้พิมพ์อายุ สามสิบเก้า ปีเต็มจ้ะพี่น้องจ้าหน้าเฒ่าบ่ค่ะหน้าเฒ่ากว่าอายุหลายบ่ <laughs> สามสิบเก้า ปีเต็มจ้ะพิมพ์เฮ็ดช่อง YouTube มาได้ครบ สาม เดือน วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาครบ สาม เดือนเต็มจ้ะพิมพ์ขอบคุณ สี่ร้อย กว่าท่านที่ ยังอยู่เป็นกำลังแรงใจพิมพ์ตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่กำลังสิเข้ามาเป็นเป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะค่ะเนาะ พิมพ์เปิดบ้านต้อนรับเสมอเด้อค่ะเด้อขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงใจค่ะ ถ้าหากมีหยังผิดพลาดประการใด หรือว่าพิมพ์ไปเยี่ยมยามถามข่าวซ่า อ่า กะ หรือว่า ตกหล่นหรือว่าเฮ็ดผิดพลาดประการใดกะ มาทวงพิมพ์เบาๆใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อพิมพ์เป็นแม่ค้าจ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานทุกมื้อบ่มีวันหยุด แต่พิมพ์กะใจรักค่ะ ใจรักที่อยากจะ มาเป็น อ่ายูทูบเบอร์ค่ะ มาทำช่อง YouTube กะด้วยใจรักค่ะ แล้วก็พิมพ์ก็มีความตั้งใจจริงว่าจะเฮ็ดให้ดีที่สุดเท่าที่พิมพ์จะเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ถึงแม้ว่าเวลาบางมื้ออาจจะบ่หลายปานใด แต่พิมพ์ก็จะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าหากพิมพ์ ตกหล่นหรือว่าไปเยี่ยมยามถามข่าวช้ากะอภัยให้พิมพ์ในเด้อค่ะเด้อ ทุกๆอย่างนะคะ พิมพ์จะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดจ้ะ แล้วก็อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า อันแล้วพิมพ์กะขอบคุณล่วงหน้าสำหรับอันเอื้อยชายอ้ายพี่พี่ๆน้องๆที่กำลังจะเข้ามาให้กำลังแรงใจพิมพ์เด้อค่ะเด้อ ขอให้พิมพ์ได้ฉลองห้าร้อย sub พัน sub นำเพิ่นไวๆในเด้อค่ะเด้อ เหลือโตนพิมพ์ในเด้อค่ะเด้อ ซอยเบิ่งซอยแยงในเด้อจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทางบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ ทางวาปีปทุมทางสารคามแล้วก็ อ่า ญาติญาติเพื่อนๆเอื้อยชายอ้ายพี่ที่ ส่งกำลังแรงใจที่คอยสนับสนุนตลอดมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณคุณแม่ทางสกลนครนะคะ ทางเชียงราย ทางอุดร แล้วก็อีกหลายๆที่หลายๆท่านที่พิมพ์อาจจะกล่าวบ่หมดนะคะเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ เด้ออย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อจ้าพี่น้องจ้ามีอีหยังที่พิมพ์เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็แนะนำมาได้เด้อค่ะ เด้อพิมพ์พร้อมที่จะปรับปรุงและก็เฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะ ฝากช่องน้องใหม่ไว้ในวงการ YouTube อีกจักช่องนี้เด้อค่ะเด้อ fapim channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ